หนังสือเสียงนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่มีเวลาอ่าน การปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บทที่ สาม ตอนที่ ห้า นักกฎหมาย นักกฎหมายเป็นข้าราชการสมัยใหม่อีกส่วนหนึ่ง ที่แม้ว่ามีจำนวนน้อยกว่าทหาร นักปกครอง และนักการศึกษาอยู่มาก แต่ในแง่ของหลักวิชาความรู้แล้ว นักกฎหมายถือว่าวิชาความรู้ของตนมีลักษณะเฉพาะ ทั้งจากในส่วนจารีตประเพณีของสยามเอง และจากแหล่งความรู้ของสังคมตะวันตก พวกเขาถือว่าวิชาความรู้ทางด้านกฎหมายมีความสำคัญต่อการจัดวางบรรทัดฐาน และวางกฎระเบียบใหม่ อำนาจสูงสุดนั้นอยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์ก็จริงอยู่ แต่ในการดำเนินการด้านต่างๆ รัฐบาลก็ต้องคำนึงถึงหลักการและความชอบธรรม คือมีตัวบททางกฎหมายรองรับการกระทำนั้นอยู่ด้วย ส่งผลให้นักกฎหมายกลายเป็นทั้งผู้รักษาระเบียบและชี้นำให้มีการเปลี่ยนแปลงระเบียบไปพร้อมๆกัน คำวินิจฉัยต่างๆเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะมีระบอบการเมืองใหม่ในส่วนที่สำคัญที่สุดมาจากความรู้ทางกฎหมายมากกว่ามาจากความรู้ทางการทหาร และมากกว่าวิชาความรู้ทางรัฐประศาสนโยบาย รวมทั้งความรู้ด้านวิชาการศึกษา ซึ่งแพร่กระจายอยู่ก่อนสิ้นสุดระบอบเก่า ความรู้ทางกฎหมายแบบจารีต รวมทั้งบทบาทของพวกหัวหมอและพวกทนายจารีต แทบตั้งอยู่ไม่ได้เลย เมื่อสยามได้เสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตแก่ประเทศมหาอำนาจตะวันตก เหตุสำคัญเป็นเพราะวิธีการฟ้องร้อง การสืบพยาน การตัดสินความ และการลงโทษ ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากตามแนวทางที่ใช้กันอยู่ในต่างประเทศ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรก เจ้าพระยามหิธร วงเล็บละออไกรฤกษ์ มีความเห็นว่าการจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายเป็นผลเนื่องมาจากความคิดที่จะเลิกศาลกงสุล ซึ่งอาจฟังดูแล้วแปลกสำหรับคนภายนอก แต่สำหรับกลุ่มนักเรียนกฎหมายแล้ว เรื่องนี้ถือว่าเป็นธรรมดา เนื่องด้วยพวกเขาเป็นผู้ที่มีความเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่า การมีศาลกงสุลนั้นมีผลกระทบโดยตรงต่ออำนาจของรัฐสยาม นักเรียนกฎหมายรุ่นแรกๆ มีประมาณ หนึ่งร้อย คน และส่วนใหญ่คือผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับการศาลอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ดี ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายในแต่ละปีมีน้อยมาก เนื่องด้วยความเคร่งครัดในหลักวิชาตามแบบการศึกษากฎหมายของอังกฤษ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนกฎหมายได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นโรงเรียนหลวง และได้ขยายหลักสูตรจากหนึ่งปีเป็นสองปี มีการเปิดรับสมัครนักเรียนโดยทั่วไปในเงื่อนไขว่าต้องมีผู้มีสถานะดีสองคนให้คำรับรองแก่นักเรียนกฎหมายนั้น การศึกษาวิชากฎหมายในสยามไม่ได้รับอิทธิพลจากประเทศหนึ่งประเทศเดียว ในส่วนสำคัญเนื่องมาจากพระบรมราโชบายที่ต้องการให้มีอิทธิพลของมหาอำนาจคัดค้านกันเอง กระนั้นก็ตาม ในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยสามสิบ และทศวรรษ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ การศึกษากฎหมายเป็นไปตามแบบของอังกฤษอยู่มาก ตราบจนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายลักษณะอาญาขึ้นเป็นครั้งแรก ตามข้อเรียกร้องของกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการให้มีกฎหมายมาตรฐานในการจัดการปกครองท้องที่ และการประกาศใช้ประมวลกฎหมายลักษณะอาญาขึ้นนี้เอง ได้ส่งผลให้อิทธิพลของนักกฎหมายฝรั่งเศสในฝ่ายรัฐบาลดูสูงขึ้น โรงเรียนกฎหมายในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จึงได้แยกการศึกษากฎหมายออกเป็นสองแผนก เรียกว่า แผนกกฎหมายอังกฤษ กับแผนกกฎหมายฝรั่งเศส ซึ่งขึ้นกับนักเรียนว่าจะเลือกเรียนแผนกใด และมีความสามารถในทางภาษาใด ในทั้งสองแผนกมีอาจารย์สอนคนละคณะและเน้นการศึกษาไปคนละแบบไม่เหมือนกัน ข้อเท็จจริงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยหกสิบ และทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนื่องด้วยการเรียนการสอนกฎหมายแบบฝรั่งเศสนั้นเป็นการเรียนแบบกว้าง คือไม่ได้เรียนกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเรียนหลักปรัชญา วิชาการเมือง วิชาเศรษฐศาสตร์ด้วย ซึ่งผู้สอนในแผนกนั้นได้พยายามบรรจุวิชาในลักษณะดังกล่าว ได้แก่ วิชากฎหมายปกครอง วิชากฎหมายการเงิน และวิชาเศรษฐวิทยาเป็นต้น เข้าไว้ในหลักสูตรตั้งแต่เริ่มแรก แม้ว่ายังไม่มีผู้บรรยายก็ตาม พัฒนาการของหลักสูตรการศึกษาในระยะต่อมาของมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ซึ่งก่อตั้งในปี พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้กล่าวว่ามีเค้าโครงความคิดมาจากการศึกษาของแผนกกฎหมายฝรั่งเศสนี้ ความตื่นตัวและตระหนักรู้ถึงความสำคัญของกลุ่มนักกฎหมายปรากฏให้เห็นตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัวอย่างแรกคือ คดีพญาระกา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เหตุเกิดเนื่องมาจากมีผู้แต่งหนังสือชื่อ ปักษีปการณัม เรื่องพญาระกา ซึ่งกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเห็นว่าเป็นการหมิ่นประมาทพระองค์ท่าน แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่มีพระราชกระแสว่าอย่างไร กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์และข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมรวม ยี่สิบแปด คน ได้พากันทูลเกล้าถวายฎีกาขอลาออก และขุนหลวงพระไกรศรีได้แสดงโวหารกฎหมายทูลเกล้าถวายตอบพระราชกระแสโดยไม่ยอมรับผิด อีกตัวอย่างหนึ่ง คือเหตุการณ์รศหนึ่งสามศูนย์ ซึ่งเป็นการเตรียมการก่อการกบฏ โดยที่มีนักกฎหมายเข้าร่วมด้วย แม้ว่าเป็นส่วนน้อยก็ตาม บทบาทของนักกฎหมายในคณะรศหนึ่งสามศูนย์ คือการให้คำชี้แนะและแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปกครองระบอบต่างๆ คลังความรู้ของนักกฎหมายนับตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา มีเป็นจำนวนมาก และอาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักวิชาความรู้ที่มีความเข้มงวดมากกว่าหลักวิชาความรู้ด้านอื่นๆในสมัยเดียวกัน ที่เป็นตำราก็มีดังเช่น หัวข้อเลคเชอร์ของกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ลักษณะผัวเมียของพระยาพิจารณาปริชามาตย์ คำอธิบายกฎหมายลักษณะอาญาของพระยาปรีดานฤเบศร วงเล็บ ฟัก พันฟัก คำอธิบายกฎหมายลักษณะอาญาสี่เล่ม ของพระยาเลชาวนิชธรรมวิทักษ์ วิธีสืบโจรผู้ร้าย ของพระยาศรีเสนา วงเล็บ คิดคชาชีวะ มูลคดีสัญญา ของหลวงวรวาทวินิจฉัย เป็นต้น ในส่วนที่เป็นวารสารก็มีจำนวนหลายฉบับ อาทิเช่น ดุลพาหะ บทบัณฑิตธรรมศาสตร์วินิจฉัย ปัญหาวินิจฉัย มโนสาร ธรรมสาร และนิติสาร เป็นต้น จากจำนวนหนังสือและวารสารดังกล่าว หากพิจารณาควบคู่ไปกับข้อเท็จจริงที่ว่าในระหว่างปี พ.ศ. ส องพันสี่ร้อยสี่สิบ จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายเพียง เก้าร้อยหนึ่ง คน แยกเป็นชาย แปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และหญิง สอง คน ก็คงบ่งบอกความหมายว่านักเรียนกฎหมายในสมัยนั้นเป็นผู้ที่คงแก่เรียน และทุ่มเทความสนใจให้กับวิชาความรู้ในสายงานของตนอยู่มากพอสมควร และในขณะเดียวกันก็บ่งบอกถึงการแพร่กระจายของความรู้ทางกฎหมายไปสู่วงการอื่นๆในระดับหนึ่งด้วย ตัวอย่างสำคัญซึ่งอาจแสดงให้เห็นถึงการแพร่กระจายของความรู้ในวิชากฎหมายไปสู่วงการอื่นๆ คงได้แก่การเกิดขึ้นและการแพร่กระจายของคำศัพท์ทางกฎหมายและการเมือง ในขณะที่สมัยนั้นยังไม่มีการศึกษาวิชาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ อย่างเช่นคำว่า กฎหมายธรรมนูญประเพณี พระธรรมนูญ สภา รัฐสภา รัฐสภาขุนนางกับรัฐสภาสามัญ ประชาธิปไตย อิสรภาพ ซึ่งนิยมใช้กันอย่างกว้างขวางในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ยังคงใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับตำราและบทความทางวิชาการของพวกนักกฎหมายอยู่ด้วยมาก การมีภาษาการเมืองใหม่และเริ่มเป็นที่นิยมกล่าวถึงกันโดยทั่วไปในสมัยนั้น แม้ว่าผู้ใช้มีความเข้าใจอาจไม่ตรงกัน ย่อมมีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่ได้ยินได้ฟังไปในทางที่รุนแรงมากกว่าการบรรยายอย่างยืดยาวโดยภาษาไทยรุ่นโบราณ อนึ่ง เมื่อเรากล่าวถึงการแพร่กระจายของภาษาการเมืองและแนวคิดทางการเมืองผ่านหลักวิชากฎหมาย เรามิได้หมายความว่ามีแต่เฉพาะโรงเรียนกฎหมายเท่านั้นที่สอนหลักวิชากฎหมาย การศึกษาของโรงเรียนนายร้อยและโรงเรียนนายเรือ นักเรียนก็ต้องศึกษาหลักวิชากฎหมายด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชากฎหมายระหว่างประเทศของโรงเรียนนายเรือนั้น น่าเชื่อว่าเป็นแหล่งที่ทำให้นายทหารเรือชอบการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองและระบอบการปกครองของประเทศต่างๆ สำหรับนักเรียนกฎหมายแล้ว ย่อมถือเป็นธรรมดาที่จะมีความเข้าใจว่าระเบียบการปกครองย่อมแบ่งออกเป็นประเทศ แผ่นดิน และรัฐ รูปของรัฐแบ่งออกเป็นรัฐเดี่ยวและรัฐรวม รัฐใดๆย่อมแบ่งออกได้เป็น รัฐที่มีเอกราช รัฐที่เสียเอกราชไปบางส่วน คือมีเอกราชไม่สมบูรณ์ และรัฐที่ไม่มีเอกราช คือตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่น รัฐบาลคือคณะบุคคล ซึ่งได้รับการมอบหมายให้เป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุด อำนาจสูงสุดแบ่งเป็นอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการ อำนาจสูงสุดนั้น ประชาชนอาจเป็นผู้ใช้เองโดยตรงก็ได้ มีผู้แทนก็ได้ หรืออยู่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ รัฐบาลในโลกนี้ สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองชนิดคือ รัฐบาลราชาธิปไตย กับรัฐบาลประชาธิปไตย เหตุที่กล่าวว่าเรื่องดังกล่าวถือเป็นธรรมดา ก็เพราะเป็นส่วนหนึ่งของหลักวิชาที่พวกเขาต้องศึกษากันอยู่ ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนโดยตรง อาจมีความเข้าใจได้จากการอ่านและรับฟัง แต่การมีความรู้แต่เพียงผิวเผิน ก็ย่อมไม่อาจอยู่ในฐานะที่จะวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายแข่งขันกับนักกฎหมายได้ แม้ว่านักกฎหมายได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยความคิดอ่านในทางการเมืองอยู่มากในช่วงสุดท้ายของระบอบเก่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักกฎหมายจะสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงในทางโครงสร้างการเมืองไปเสียทั้งหมด เพราะว่าโดยจารีตประเพณีแล้ว นักกฎหมายนั่นเองต้องทำหน้าที่รักษาระเบียบในทางกฎหมายและระเบียบทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักกฎหมายที่สำเร็จการศึกษามาจากประเทศอังกฤษ และนักเรียนในแผนกวิชากฎหมายอังกฤษของโรงเรียนกฎหมาย ย่อมถือเอาหลักการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือหลักวิวัฒนาการเป็นสำคัญ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆที่มุ่งโค่นล้มและทำลายองค์อธิปัตย์เดิม ย่อมสร้างภาวะไร้องค์อธิปัตย์และเป็นสภาวะที่จะสร้างความวุ่นวายต่อไปอย่างไม่รู้จบสิ้น เรื่องนี้ตรงกันข้ามกับอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งถือว่าการสร้างองค์อธิปัตย์ใหม่ให้สูงและศักดิ์สิทธิ์กว่าองค์อธิปัตย์เดิมเป็นสิ่งจำเป็น ข้อสำคัญคือองค์อธิปัตย์ใหม่นี้มีสภาวะเป็นนามธรรม คือเป็นตัวบทกฎหมาย ไม่ใช่ตัวบุคคลดังเช่นระบอบเก่า และความคิดเห็นในแนวทางหลังนี้ เข้าใจว่าอยู่ในหมู่ผู้ศึกษาวิชากฎหมายในแบบฝรั่งเศสมากกว่าแบบอังกฤษ ในกลุ่มของนักเรียนกฎหมายฝรั่งเศสรุ่นแรกๆ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด คงได้แก่ หลวงประดิษฐ์มนูญธรรม วงเล็บปรีดีพนมยงค์ ซึ่งเป็นผู้บรรยายวิชากฎหมายปกครองที่โรงเรียนกฎหมาย เริ่มครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วิชาดังกล่าวได้กล่าวถึงหลักการแห่งอิสรภาพ เสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพ ตลอดจนรูปการปกครองชนิดต่างๆ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติครั้งสำคัญของการศึกษาวิชากฎหมายในประเทศสยาม และในขณะเดียวกันก็เป็นการเผยแพร่ความคิดทางการเมืองในที่สาธารณะไปพร้อมๆกันด้วย บทบาทของนักกฎหมายมีอยู่อย่างสูง ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีความรู้ที่จะช่วยวางระเบียบและผดุงระบอบใหม่ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ยอมรับกันโดยทั่วไป และเงื่อนไขรองรับให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดา วงเล็บ ก้อน หุตสิงห์ นักกฎหมายคนสำคัญ ผู้ดำรงตำแหน่งอธิบดีศาลอุทธรณ์ในระบอบเก่า และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงว่าเป็นนักกฎหมายที่มีความสามารถ มีความตรงไปตรงมาในการตัดสินคดีความ และพูดจาแบบขวานผ่าซาก เขาได้รับการยอมรับจากแกนนำของฝ่ายยึดอำนาจ โดยได้รับเลือกเป็นประธานกรรมการราษฎร และเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศสยาม อย่างไรก็ดี ข้อขัดแย้งภายในหมู่นักกฎหมายด้วยกันเองนั้นมีอยู่สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวคิดทางทฤษฎีและการตีความเรื่องกำเนิดรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของกติกาการเมืองของระบอบใหม่ ซึ่งต้องอาศัยรากฐาน คือความไว้วางใจต่อกัน และความอดทนอดกลั้นที่จะไม่ละเมิดกติกานั้นเป็นประการสำคัญ ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้มีบทบาทในกติกาที่ตกลงกันไว้แล้ว และจากความขัดแย้งภายในหมู่นักกฎหมายชั้นนำนี้เอง ภายในไม่ช้าก็ผสมปนเปกับเรื่องอื่นๆ กลายเป็นความขัดแย้งที่บานปลายจนไม่อาจปรองดองกันต่อไปได้ การใช้กำลังเข้าตัดสินปัญหาความขัดแย้ง จึงกลายมาเป็นกลไกแก้ไขปัญหาไปตามสถานการณ์ บทบาทของทหารจึงมีความสำคัญสูงขึ้น ในขณะเดียวกันกับที่บทบาทของนักกฎหมายมีลดน้อยลงในเชิงเปรียบเทียบ